จงใช้ชีวิตไปเถอะ จงอยู่บนโลกไป แต่จงรู้ไว้ ว่ามันไม่มีอะไรหรอก ที่มีตัวตนอยู่จริง เป็นแต่เพียงอาการของรูปและนามปรากฏสลายอยู่ตลอดเลย มันเป็นของมันอยู่แบบนี้แหละ อย่าไปแบ่งแยก อย่าไปยึด อย่าไปทุกข์ อย่าไปเอาหลักธรรมใดๆในตำราพวกเรามายึดกัน เพราะหลักธรรมทั้งหลายนั้นก็ล้วนแล้วแต่เป็นอนัตตาทั้งสิ้น ไม่ใช่เรา ไม่ใช่ของของเราทั้งสิ้น แม้แต่เสียงที่พระอาจารย์ พูดอยู่นี้ มันก็แสดงอนัตตาอยู่ตลอดเห็นไหม ยึดหลักธรรมหลักใดไม่ได้ เพราะธรรมะทั้งหลายถูกสร้างขึ้นมาเพื่อ ชี้ให้จิตทั้งหลาย ได้รู้ความจริงว่า รูปกับนามนี้ไม่มีอะไรที่เป็นจิตเลย มันเป็นแต่เพียงจิตตสังขารที่กระเพื่อมสลายด้วยตัวของมัน มันเป็นแต่เพียงอาการปรุงแต่งที่ปรากฏสลายด้วยตัวของมัน มันเป็นแต่เพียงสิ่งใดสิ่งหนึ่งที่พวยพุ่งออกมาจากจิตปรากฏแล้วก็สลาย เมื่อจิตได้รู้ความจริงแห่งอาการปรุงแต่งเหล่านี้ว่าไม่ใช่จิต ว่าไม่ใช่เราไม่ใช่ของของเรานั่นเอง พวกเราทั้งหลาย จะได้ประจักษ์ต่อธาตุชีวิตที่ใสบริสุทธิ์มาก พวกเรามีสิ่งที่เลอค่าที่บริสุทธิ์ ในนี้มันไม่มีทุกข์เลย มันเป็นธาตุที่เพียวมากบริสุทธิ์มากๆรอแค่พวกเราตื่นจากรูปและนาม แล้วพวกเราจะ รู้แจ้ง ต่อธรรมธาตุ ที่พวกเราทุกคนมีกันอยู่แล้ว จะเรียกมันว่านิพพานธาตุจะเรียกมันว่า ธรรมธาตุจะเรียกอะไรมันไม่มีชื่อหรอกเมื่อถึงแล้ว มันไม่ได้เป็นอะไร พวกเราจงอย่าเป็นอะไรกับอะไรเลย จงอย่ายึดในเสียงที่พวกเราอาศัยมันอยู่ตลอดนี้จงอย่ายึดปล่อยให้มันทำหน้าที่ปรุงแต่งไป จงอย่ายึดอาการที่รู้นี้ จงปล่อยให้มันรู้ของมันไป แค่นี้แหละ พวกเราจะอิสระ จาก ทุกข์ทั้งหลายทั้งปวง ธรรมะมันไม่แบ่งแยก มันไม่แบ่งแยกฝักฝ่ายเลย มันเป็นของมันอยู่แบบนั้นเสมอกัน อะไรอะไรเขาก็เป็นของเขาอยู่แบบนั้น ไม่ใช่เราไม่ใช่ของของเรา